โครงการพัฒนาระบบและกลไกตลาดสีเขียวในพื้นที่โรงสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ
ตลาดนัดสีเขียวขึ้นมานะคะเราคิดว่าอันนี้จะเป็น
Life, where and the natural products that have been designed by.
คุณผู้ชมคะวันนี้กิ๊บพาคุณผู้ชมมาที่ตลาดนัดสีเขียวโรงพยาบาลมิชชั่นค่ะที่นี่เขามีแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องรักสุขภาพแล้วก็รักสิ่งแวดล้อมค่ะซึ่งวันนี้จะเป็นวันแรกที่จะมีการเปิดงานนะคะแต่ต่อจากนี้ทุกวันอาทิตย์เวลาเก้าโมงจนถึงบ่ายสองโมงจะมีงานทุกวันอาทิตย์ที่นี่เลยค่ะโรงพยาบาลมิชชั่นค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นข้าวหอมมะลิใน
ใช่ครับ
หลากหลายรูปแบบเลยค่ะคุณพี่
ครับ ใช่ครับ
อันนี้มีแบบไหนบ้างคะ
อ๋อ เรามี ส่วนใหญ่จะเป็นข้าวไร้สารนะครับ
ข้าวปลอดสารพิษนั่นเองนะคะ
ไม่เอ่อ จะเป็นไร้สารจะดีกว่าปลอดสารอีก
อ๋อ คือ
คือไม่ใช้เลย
ข้าวไร้สารพิษคือไม่มีสารพิษเลย
ไม่ใช้เคมี
ไม่มีเคมีเลยใช่ไหมคะอันนี้ปลูกที่ไหนคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เรา เรา sourcing มาจากหลายที่นะครับ มาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือครับ
คุณผู้ชมคะ เป็นข้าวที่เขาบอกว่าไร้สารพิษคือดีกว่าปลอดสารพิษอีกค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีการบรรจุที่เรียกว่าสะอาดนะ ถูกหลักอนามัยคุณผู้ชม แล้วก็มาจากหลายที่ด้วยกัน ที่นะคะเขามีหลักการปลูกผักโดยการใช้ปุ๋ยไส้เดือนคุณผู้ชมอาจจะไม่เคยได้ยินนะ ปุ๋ยไส้เดือนนี้เป็นยังไงคะ
อ่า ใช้เลี้ยงไส้เดือนนะคะแล้วก็ใช้มูลไส้เดือนมามาใส่กับผักที่เราปลูกอะค่ะ
ค่ะ อ๋อเอามูลไส้เดือนมาใส่เป็นปุ๋ยใช่ไหมคะ นอกจากสินค้าและผลิตภัณฑ์มากมายที่มีให้คุณผู้ชมเลือกซื้อกันแล้วเนี่ยนะคะ ที่นี่เขายังมีโครงการธนาคารถุงค่ะ ช่วยกันบริจาคถุงแล้วก็เอาถุงเนี่ยหมุนเวียนไปใช้ให้เกิดประโยชน์โดยที่ไม่ต้องผลิตถุงพลาสติกเพิ่มเติมค่ะ หนูทำอะไรกัน
นางเอาสามรสคนก็ได้
มาลุมมาลุม
ชิมชิมสามรส แหมมายืนแป๊บเดียวรู้มาก
อืมไม่เหมือนชาเขียวเลยค่ะ
อ่า
นี่ค่ะฟักข้าวซึ่งเป็นพืชผักพื้นบ้านของเรานี่เองเขามีผลวิจัยพิสูจน์บอกว่ามีสรรพคุณในการที่ช่วยต้านเชื้อ เอช ไอ วี แล้วก็รวมไปถึงต้านมะเร็งด้วยค่ะ สุดสัปดาห์นี้ถ้าคุณผู้ชมยังไม่มีแผนไปที่ไหนแล้วก็ลองมาเที่ยวที่ตลาดนัดสีเขียวท่ามกลางสวนสวยที่โรงพยาบาลมิชชั่นกันดูค่ะรับรองว่าดีต่อสุขภาพแล้วก็ช่วยในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ